ดาครับ บาสก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าบาสบาสจะทำแบบนั้น แต่ถ้าบาสจะทำแล้ว ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าคิดจะทำอะไรแบบนี้แล้วน่ะ ลองติดคนแบบนี้เข้าไปในคุกเลยนะ ผมบอกเลยใจแม่งใหญ่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งหรอกเขาเผื่อเขาเขาซูฮกให้เลยนะจริงๆคนอย่างบาสเนี่ย นะ แต่ก็มีหมอปลาไปช่วยก็ก็โอเค จริงนะถ้าผมยืนเคียงข้างนะผมบอกว่าบาสไม่ผิดหรอกนะ อ่าไปดูลุงป้าสุดยอดนะครับโอ้ยแล้วพูดเรื่องนี้ไม่มีใครฟังเลย อ่าใช่คุณลำน้ำ นะเดอะเทคอันแน่คุณนงคาน คุณนงคานเด็กศรีอยุธยาหรือเปล่าอยู่ข้างๆเดอะเทคบ้าน
ถึงบ้านแล
สะดุด ใครวะมาดาวเหรอ้แตกเลยโอ้น่าสงสาร
วน้องปลาจ๋าแม่คิดถึงนะ
สะดุดประตูบ้านปากแตกเลย
เอออยู่ห้องเนี้ยเจอก๊อฟแล้วเจอก๊อฟแล้ว
บับเบิ้ล
เจอก๊อฟแล้ว
เอออยู่ห้องเนี้ย
ก๊อฟบอกว่าฝากความคิดถึง
เจอก๊อฟแล้วเจอก๊อฟแล้ว เจอก๊อฟแล้ว
น้องปลาด้วย
ก๊อฟบอกว่าฝากความคิดถึง น้องปลาด้วย
สวัสดีน้องจูนนะ จูนขุนพลหญิง สามด้วยน้องจูนไปใส่เลขสามมา
สวัสดีน้องจูนนะ จูนขุนพลหญิง
ขุนพลหญิงสาม เออเพราะมีหนึ่งสองละ
สามด้วยน้องจูนไปใส่เลขสามมา
เอาเอาจูนเป็นสามเลย
ขุนพลหญิงสาม
นะน้องจูน
เออว่ามีหนึ่งสองแล้ว
แล้วก็ไปเรียกน้องเจมมาด้วยให้น้องเจมเป็นสี่
เอาเอาจูนเป็นสามเลย นะน้องจูนแล้วก็ไปเรียกน้องเจมาด้วย
บับเบิ้ล <laughs> เจอก๊อฟแล้วก๊อฟฝากความคิดถึงน้องปลามาด้วยเอ้ย <laughs> ก๊อฟบอกว่า ผมฟังทุกวันแหละ ผมทำงานอยู่ใส่หูฟังแล้วก็ฟังแล้วก็คว่ำคว่ำโทรศัพท์แบบนี้ <laughs> เขาทำงานอยู่เขาหลบเจ้านายแต่ฟังเปิดเปิดแล้วฟังตอนผมขึ้นไลฟ์ เขาบอกว่าฝากคำความคิดถึงมาให้ซูเปอร์แอนหน่อยอุ้ยทำไมไม่มีไม่มีบับเบิ้ลเลยวะฝากมาทั้งทีเนี่ย <laughs> ก็ฝากมาทำไมไม่มีบับเบิ้ลเลยแปลกใจบอกซูเปอร์แอนหน่อยแล้วก็น้องปาด้วย <laughs> สวัสดีครับ อ่า น้องเจนไปใส่ขุนพลหญิงสี่นะ ไอ้จูนจูนจูนสามโอ้ยจูนหรือเจนมาเนี่ยอ่านผิดอ่านถูกแล้วเจนจิลาไม่ใช่นะจูน ใส่เลขใส่เลขสามไปหน่อยใส่เลขสามไปหน่อย ของนางฟ้าก็มีแล้วขุนพลหญิงหนึ่งสองก็มีแล้วนะ เออติดไว้เดี๋ยวจะหาไปห้าขุนพล <laughs> ไม่ปราบสมน้ำหน้า ขุนพลไม่ใช่ขุนพล <laughs> ไม่ปราบอ้าวน้องก๊อฟเขาไลน์มานี่มาดูได้เลยเขาไลน์มาบอกผมดูพี่ทุกวันแหละผมดูพี่ทุกวันเลยเขาบอกว่าอะไรนะเนี่ย อุ้ยนิดนี่ส่งอะไรมาแล้วส่งมาให้เครียด หวย ไหนวะก๊อฟมันไลน์มาบอก อะไรนะ ไหนว่าก๊อฟก๊อฟไปไหนแล้ว ฝากบอกก๊อฟ เราจะบีบ <laughs> ก๊อฟก๊อฟได้ยินหรือเปล่า บับเบอร์บอกจะบีบคอ อ๋อน้องเจนเฝ้าสามีอยู่ไม่สบายโอเคครับ งั้นของจูนใส่เลขสามตามไปตรงตูดหญิงด้วยนะครับขุนพลหญิงสาม ใส่ไปด้วย จะได้ลำดับชั้นถูกชั้นยศเรามีชั้นยศกันแล้วเราเป็นระบบศักดินา <laughs> เฮ้ย มีแต่เรื่องคิดเครียด มีแต่เรื่องคิดเครียดดราม่ากันทุกวันดราม่ากันทุกวี่ทุกวันนะครับ โอ้อีตาใครเชื่อมันก็บ้าแล้ว ลุงงัดเอากระสอบใส่เงินใส่ใต้ฐานพระพรหม เอาขึ้นมาเลยเออใครเชื่อมันก็บ้าแล้วบับเบอร์โกรธเออ เขาดูอยู่นะเขาดูอยู่อ่ะก๊อฟก๊อฟแอบฟังอยู่ไหมบับเบอร์บอกบับเบอร์โกรธก๊อฟแล้วอ่านั่นฟ้องแล้วนะเขาฟังอยู่นะบอกไว้ก่อนแต่ว่าเขาทำงานเขาบอกว่าเขาเขาฟังทุกวันแหละทุกไลฟ์เลยเขาฟังทุกไลฟ์เลยอ่า บับเบอร์กำลัง hot <laughs> hot แปลว่าร้อน <laughs> บับเบอร์ร้อนร้อนตัว <laughs> เออ ขอบคุณครับคุณสตัมสแตมนะครับขอบคุณครับคุณ เจ แอล เจ หัวเราะตอนพี่นิดบอกเอาลูกพี่ชาย <laughs> คุณเรือมสวัสดีครับ ก็เดี๋ยวไม่มีอะไรวันนี้ ขึ้นมาพอดีกลับมาจากเอารถไปทำนะครับ อ่าน้องปลาส่งที่อยู่ เดี๋ยวผมบับเบิ้ลรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งให้บับเบิ้ลเออบับเบิ้ลก็มีเนี่ยที่อยู่อ่ะส่งให้ ส่งให้สางเขียวกกอกเลยนี่คือใครเนี่ยสางเขียวเนี่ย มิชชั่นนะ เออบับเบิ้ลส่งให้หน่อยมิชชั่นมิชชั่น ครับครับก็เนี่ยก็พยายามจะไม่พูดอะไรครับปล่อยวางแล้วก็เดี๋ยวรอรอดูกันแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเราก็ไม่อยากให้มันเกิดอะไรหรอกมันมีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับเพื่อนๆมันก็เหมือนกับทุกครั้งทุกครั้งอ่ะแล้วก็ผ่านไป ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีเดี๋ยววันนี้อ่ะวันนี้ไม่มี StreamYard นะก็ ไปวันที่สิบห้าครับไม่ใช่สิบเก้าครับ ไปกกอกวันที่สิบเก้านะครับนะครับเอ่อ มีคนไหนจะสั่งสินค้าช่วยธนันหรือจะ เขาเรียกอะไรนะจะสั่งสินค้า ของธนันนะครับหรือจะช่วยธนันช่วยค่าน้ำมัน ห้าบาทสิบบาทได้นะครับ add ไลน์นี้ไหมนะครับไลน์ธนันนะครับธนันห้านะเออ add มาไลน์ส่วนตัวเลยนะ add มาคุยส่วนตัวนะครับอ่าหนูช่วยฝากไปทำบุญด้วยฝากไปติดองค์กฐินก็ได้นะครับก็มี เอฟ ซี หลายคนเนี่ยฝากผมไปติดองค์กฐิน เก้าองค์ละร้อยองค์ละร้อยองค์ละร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็ฝากค่าน้ำมันมาให้อ้าวเก้าองค์ให้มาพันหนึ่งเหลือร้อยหนึ่งค่าน้ำมันอ่าขอบคุณมากครับเนี่ยนะครับนะ ก็ก็ก็มีคนฝากมาเยอะเลยแต่ผมก็ไปติดองค์กฐินนะครับก็ ก็ ไลน์ธนันห้านะติดต่อมาได้นะครับแอดธนันห้านะครับนะ คุณวิชัยสวัสดีครับไม่มีอะไรมันมีแต่เรื่องดราม่าปวดหัวเลยไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรนะครับ พูดอะไรมากๆเนี่ยสวัสดีครับคุณดอลล่าพูดอะไรมากๆเลยมันไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> ไม่ได้ ก๊อฟเขาเป็นแอดมินพี่จะส่งไปได้ไงเดี๋ยวเขาหายไป